My friend, can you say hi? Just say hi. Hi. Hello. ครับผมก็วันนี้มีช่างที่จะมาตรวจสอบความพร้อมของเครื่องล้างจาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานต่างๆ คุณภาพของน้ำ ความร้อน และตรวจเช็คทุกอย่างว่าอยู่ในสภาพ ที่จะทำให้จานของเราสะอาดอย่างถูกต้องก็ขอบคุณช่างที่ให้ความใส่ใจมาตรวจสอบให้เราในวันนี้นะครับผมอันนี้เป็นสภาพทำงานเช็คท่อน้ำยาทุกส่วนความร้อนของ water และการทำงานของทุกส่วนของเครื่องล้างจานของเราครับ ตอนนี้ก็ดันมาข้างหลัง ข้างหลังคือเครื่องตู้ต่างๆ ข้างหลังที่ติดกับฝาผนังมีความสะอาดมากเลย แล้วก็อันนี้ครับผมที่ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ไดร์เป่าผมช่วยได้จริงๆ ขอบคุณเพื่อนและคำแนะนำในครั้งนี้ เดี๋ยวก็ขอกวาดและถูให้สะอาดเอี่ยม เพื่อจะพร้อมในการใช้งาน ขอบคุณครับ